สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CHaMP Show กับผมแชมป์จัดไปนะครับ นักกีฬานักฟุตบอลกองหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะมาแทนโรนัลโดและก็เลโอเนลเมสซี่คิลิยานเอ็มบัปเป้กับการย้ายทีม ซึ่งน่าจะย้ายแต่ไม่เกิดขึ้น แล้วคนสงสัยมากที่สุดว่าทำไมมันถึงจัดไม่ไป ไม่ได้ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงไปที่เรอัลมาดริดเดี๋ยววันนี้จะมี reasons จะมีเหตุผลเล่าสู่กันฟังนะครับแชมป์จัดไป
จัดไปครับ
เอ้าตึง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  โอ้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  ในเว็บที่ประเมินค่าตัวของนักบอลนะครับ ก็มีข่าวลือว่าโรนัลโดนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าตีค่าตัวเขาต่ำเหลือเกิน อยู่อันดับที่ 44 45 million euro หรือว่า 1,600 ล้านบาทนะครับ ที่ผมต้องพูดเป็นสกุลไทยก็เพราะเราเป็นคนไทยนะครับ และเอาตรงๆพี่โด ค่าตัวคุณเนี่ยสูสีกับริยาดมาเรส อดีตปีกอัลจีเรียนของเลสเตอร์ สูงมากนะ เพราะมาเรสเนี่ยอายุเพิ่ง 30 แต่พี่โดนี่ใกล้ 37 แล้ว แล้วก็ในกลุ่มกองหน้าที่อายุเกิน 33 เนี่ยมีแค่ 2 คนที่ค่าตัวสูงกว่าโดก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และก็ลีโอเมสซี่ ที่อยู่ถึงที่ 15 เนี่ยแพงกว่าโด 1,200 ล้าน เพราะอายุน้อยกว่า 2 ปี ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยในวัยใกล้ 23 คิลิยาน เอ็มบัปเป้กองหน้า French ถูกประเมินค่า estimated ไว้ที่ 5,600 ล้านบาท ประเด็นที่หลายคนสนใจก็คือสัญญาน้องเป้เนี่ยจะหมดปีหน้า หมายความว่าจบฤดูกาลนี้จะสามารถย้ายไปไหนแบบฟรีๆ ไม่มีค่าตัวนะครับ ทีมส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อรู้ว่านักบอลจะไม่ต่อสัญญาและเหลือสัญญาแบบนี้เนี่ยจะยอมขายแบบขาดทุนฮะเพราะไม่มีอะไรเจ็บใจไปกว่าการเสียผู้เล่นดีๆ แบบฟรีๆ เหมือนมิลานเสียดอนนารุมมามาดริด lost รามอสลิเวอร์พูลศูนย์ไวนัลดุม แล้วก็บาร์เซโลนา gave เมสซี่ไปให้ปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีๆ 4 คนนี้ค่าตัวรวมกันอย่างต่ำเกือบ 7,000 ล้านบาทครับ แต่ปารีสได้แบบฟรีฮะ แต่เหมือนโลกจะเหลือความยุติธรรมบ้างนะครับ จึงทำให้ทีมจอมดูดของฟรีจากฝรั่งเศส เสี่ยงที่จะเสียเพชรเม็ดงามหนึ่งคน ซึ่งมีค่าตัวเท่า 4 คนที่ได้มาฟรีๆเป๊ะ you just can't write a better script ฉะนั้นเดี๋ยวมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรทำไมดีลนี้ถึงจัดไม่ไปทำไมปารีสทิ้งเงิน 7,000 บวกบวกไม่ขายน้องเอ็มไปเรอัลมาดริดคือเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยปารีสได้ตัวเข้ามาจากโมนาโค 6,300 ล้าน แล้วดูตัวเลขพี่น้องฮะ ปี 2022 เนี่ย ถ้าไม่มีการต่อสัญญาสัญญาหมด น้องเอ็มจะย้ายไปไหนก็ได้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าตัวนะครับ ข้อเสนอแรกตูมจากมาดริดมาก็คือ 5,600 ล้านบาท ซึ่งปารีสก็ตอบกลับไปว่า เฮ้ยมีใครในโลกวะ ซื้อของดีมาแล้วขายแบบขาดทุน แต่มาดริดก็บอกเฮ้ย นักบอลที่ปกติเหลือสัญญาไม่ถึงปี แล้วไม่ต่อสัญญาเขาลดกัน 50%นี่เราจ่ายต่ำกว่าราคาที่คุณต้องการแค่ 10% จะยอมขาดทุน 700 ล้าน หรือจะยอมเสี่ยงเสียของฟรี 6,300 ล้านแบบฟรีๆฮะ ซึ่งผู้บริหารมาดริดบอกว่าทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยตอบกลับอย่างหยาบคายนะครับ มาดริดก็เคี่ยวครับอ่ะยอมฮะยอมยอมแบบติดกวนน่ะยื่นข้อเสนอ 170 บวก 10 ก็คือราคาที่ปารีสดึงเอ็มบัปเป้มาเนี่ยนะครับ ยอมจ่ายก่อน 5,950 ล้านบาท ส่วนอีก 350 แล้วแต่ผลงานหรือว่า condition น่ะเล่นกี่นัดชนะกี่แมตช์ blah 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 ก็ว่ากันไป สุดท้ายปารีสบอกเอางี้ ถ้าคุณกล้าให้เราก็กล้าขาย 7,000 ล้านจบกัน มันเหมือนการเปิดราคาไล่มาดริดกลับบ้านอะแต่ก็เป็นราคาที่ถ้าคุณยอมจ่ายเราก็ยอมขาย ซึ่งวันสุดท้ายก่อนตลาดซื้อขายจะปิดเนี่ยสื่อจากอังกฤษรายงานว่ามาดริดยื่นข้อเสนอมากกว่า 7,700 ล้านบาทนะครับ แต่สุดท้ายปารีสกลับเปลี่ยนใจหลายคนไม่เข้าใจงง ปารีสคิดอะไร ไม่กลัวเสียแบบฟรีๆเหรอแล้วมาดริดคิดอะไรยอมทุ่มทำไมรอปีหน้าก็ได้ของฟรีมันมีเหตุผลครับ เหตุผลของมาดริดคือกลัวเกิดกรณีเนย์มาร์ฮะ ช่วงหนึ่งมีข่าวว่าเนย์มาร์กำลังจะหมดสัญญามาดริดก็กะเอาเข้ามาแทนคริสเตียโนโรนัลโดแต่ไม่รู้ปารีสทำอะไรสุดท้ายเนย์มาร์เปลี่ยนใจครับมาดริดมีประสบการณ์ที่แบบนี้แหละฮะจะมาจะมาจะมาแต่สุดท้ายแล้วไม่มาเนี่ยเขาจึงต้องเดินเกมประมาณยอมจ่ายได้ชัวร์ดีกว่าโดนเทวิสุดท้ายไงเหตุผลที่มาดริดยอมควักเพราะกลัวอักอัพ กลัวน้องเอ็มเปลี่ยนใจ แล้วทำไมปารีสกล้าเก็บน้องเอ็มไว้แม้เสี่ยงเสียแบบฟรี เขาฟังเพลงอัศนีวสันต์ครับเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนเขาเชื่อว่าถ้าเก็บน้องเอ็มอยู่กับทีมได้เนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนใจครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ต้องโกยตังค์ก่อนเหตุผลเรื่องของการโฆษณาตอนนี้ถ้าเกิดน้องเอ็มยังอยู่เนี่ยเขามี3เทพจาก3ประเทศเมสซี่อาร์เจนเนมาบราซิลเอ็มบัปเป้ฟรานซ์ฉะนั้นเป็น PR ที่สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลน่ะเหมือนป๋ามีหญิงอยู่3คนคุณจะยอมเสียหนึ่งในสาวงามไปมันเสียหน้าไง 2เนี่ยถ้า 3 คนนี้สามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ บวกกับแช่งให้มาดริดผลงานตกต่ำเนี่ย ปารีก็อาจจะบอกกับน้องเอ็มตอนจบฤดูกาลว่าเฮ้ยเราเป็นแชมป์ของยุโรปมาดริดยังแพ้เราเลยจะย้ายไปทีมอื่นทำไม เมสซี่กับเนย์มาร์อีกไม่กี่ปีก็จะไปแล้วคุณจะเป็น King of Paris alone คนเดียว เป็นราชาอยู่ที่นี่คนเดียว ส่วนน้องเอ็มเนี่ยอยู่ต่ออีกปีก็ไม่ได้เสียหายครับ ยกเว้นเขาเจ็บหนัก และถ้าเขาสามารถเฉิดฉายเล่นดีกว่าเมสซี่แล้วก็เนย์มาร์ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเรียกสัญญาที่แพงกว่าทั้งเมสซี่และก็เนย์มาร์ได้อีก ซึ่งต่อให้ปารีไม่ยอมให้ อย่าลืมครับ เขาสามารถเลือกที่จะย้ายไปทีมใหม่ที่ไม่ต้องจ่ายค่าตัวเขาไปบอกกับทีมใหม่ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องจ่ายค่าตัวผมดังนั้นค่าเหนื่อยมหาศาลที่ผมต้องการเหนือกว่าทั้งเมสซี่เนย์มาร์โรนัลโด whoever คุณต้องให้มันก็เป็นไปได้ ฉะนั้นมันออกมาเกมนี้ตอนแรกอาจจะงงแต่มัน work สำหรับทุกฝ่ายครับปารีได้เก็บความภูมิใจของชาติมาดริดก็ยังได้ลุ้นของดีแล้วก็ฟรีหลังจบฤดูกาลนี้ แล้วถ้าผมเป็นน้องเอ็มเนี่ยคนเก่งจริงเขาอยากพิสูจน์การที่เขาย้ายออกไปมันจะมีคนบอกเห็นไหมเมสซี่มาเนย์มาร์มามันกลัวมันย้ายออกไปมาอยู่เลย วัดกันเลยนะครับเพราะผมเคยโชว์ช็อตเด็ดให้คุณผู้ชมเห็นแล้วว่าถ้าคุณดูตัวเลขในรายการ CHaMP Show เนี่ยตอนปารีควงเมสซี่ปฏิวัติแหกกฎภาษาอังกฤษเนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่าตัวเลขโดยเฉลี่ยตอนนี้เอ็มบัปเป้แซงทั้งเมสซี่แล้วก็เนย์มาร์ไปแล้ว และถ้าเกิดเขาสามารถโชว์แบบนี้ได้ในสนาม เขาจะมีโอกาสเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกได้อย่างแน่นอน พี่น้องว่าไงฮะดีลนี้จบไม่ลงคิดว่ามีเหตุผลอะไรนอกเหนือกว่านี้อีกไหมเม้นมาได้นะครับแล้วขอบคุณทุกๆคนครับสำหรับทุกคอมเมนต์และตอนนี้อีกแค่ 3,000 เราจะ 1 ล้าน Subscriber นะครับ ก็ขอฝาก subscribe แล้วก็กดดิ่งตัวบนสุด และสำหรับใครที่สนใจจะเปลี่ยนโลกไปกับเรา ทีมแชมป์เรากำลังหาทีมมาช่วยใน 3 projects ใหม่และก็ใหญ่ 1. ทีมถ่ายทำและตัดต่อพี่น้องคนไหนที่เป็น 2 in 1 shoot and edit ได้ในคนเดียว ที่คิดว่าเห็นรายการเราแล้วจะเพิ่มมิติความเข้มข้นทำรายการประมาณงานศิลปะ มาสร้างสีสันให้โลกกัน 2. เราอยากจะทำหนังสือครับ เล่าเรื่องที่หลายคนอยากรู้ทำยังไงถึงได้เป็น honorary member ของทั้ง Barcelona แล้วก็ Juventus เป็นคนแรกของโลก ทำงานยังไงได้ของขวัญหลายล้านของขวัญที่บางครั้งเงินก็ซื้อไม่ได้ หนังสือจะเป็นการต้มยำวงการกีฬาบันเทิงแฟชั่นปรัชญาและศิลปะ และ 3. คุณวิวและผมเนี่ยสนใจแฟชั่น อยากจะสร้าง Product ความภูมิใจของชาว Asian ของเรา เหมือนช็อตเด็ด Porsche ที่บอกว่า I couldn't find the sports car of my dreams, so I built her myself. ใครสนใจร่วมจัดไป รออะไร